โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย สวัสดีค่ะน้องๆ ขอต้อนรับสู่คาบเรียนคณิตศาสตร์ ในคาบนี้เราจะมาเรียนเรื่อง โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย เอ๊ะ โจทย์ปัญหาร้อยละที่เกี่ยวกับการซื้อขายจะเป็นอย่างไรนะ เราไปเรียนรู้พร้อมกับเพื่อนๆของเราเลยค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พายกับเมย์เราจะมาเรียนเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขายกันครับ เมย์พร้อมที่จะไปเรียนรู้หรือยังครับ
พร้อมแล้วจ้ะพาย
ก่อนที่เราจะไปรู้จักโจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อขาย เรามารู้จักคำที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายก่อนนะครับ ซึ่งคำที่เกี่ยวข้องมีอยู่หลายคำ เช่น ราคาทุน คือผลต่างระหว่างราคาขายกับกำไร ราคาขายคือผลรวมของราคาทุนกับกำไร กำไรก็คือผลต่างของราคาขายที่มากกว่าราคาทุน และขาดทุนคือผลต่างของราคาขายที่น้อยกว่าราคาทุนครับ
เมื่อเราได้รู้จักคำที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายแล้ว พายจะตั้งโจทย์ปัญหาที่ใช้คำเหล่านี้ จะได้ว่า พายซื้อปากกามาด้ามละ 12 บาท ขายไป 15 บาท พายได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาท เมย์สังเกตไหมว่าโจทย์ปัญหานี้มีคำที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายคำไหนบ้าง
โจทย์ปัญหานี้มีคำที่เกี่ยวข้อง คือซื้อ ขาย กำไร และขาดทุนจ้ะ
ใช่แล้วครับเมย์งั้นต่อไปเราลองมาแก้โจทย์ปัญหานี้กันเลย
จากโจทย์พายซื้อปากกามาด้ามละ 12 บาท ขายไป 15 บาท พายได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาท แก้โจทย์ปัญหานี้ตามขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหา 4 ขั้นตอน ขั้นที่ 1 คือ ขั้นทำความเข้าใจโจทย์หรือวิเคราะห์โจทย์ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือพายซื้อปากกามาด้ามละ 12 บาท ขายไป 15 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามคือพายได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาท ขั้นที่ 2 คือขั้นวางแผนแก้ปัญหา การวางแผนแก้ปัญหามีหลายวิธี โดยในที่นี้จะใช้การหาราคาทุนและราคาขายของปากกามาเปรียบเทียบกัน ราคาทุนของปากกาคือ 12 บาท ราคาขายของปากกาคือ 15 บาท ซึ่งราคาขายมากกว่าราคาทุน แสดงว่าพายได้กำไรจากการขายปากกาครับ ขั้นที่ 3 ขั้นดำเนินการแก้ปัญหาโดยการหากำไรจากความสัมพันธ์ของกำไรเท่ากับราคาขายลบด้วยราคาทุน เขียนแสดงวิธีทำได้ว่าราคาขายด้ามละ 15 บาท ราคาทุนด้ามละ 12 บาท ดังนั้นพายได้กำไร 15 ลบด้วย 12 เท่ากับ 3 บาท คำตอบที่ได้คือพายขายปากกาได้กำไรด้ามละ 3 บาท ขั้นที่ 4 ขั้นตรวจสอบ ตรวจสอบคำตอบโดยการหาราคาขายจากความสัมพันธ์ของราคาขายเท่ากับราคาทุนบวกกำไรจะได้ราคาทุนด้ามละ 12 บาท กำไรด้ามละ 3 บาท ดังนั้นราคาขายคือ 12 บวก 3 เท่ากับ 15 บาท หรือตรวจสอบคำตอบโดยการหาราคาทุนจากความสัมพันธ์ ราคาขายลบด้วยกำไรจะได้ราคาขายด้ามละ 15 บาท กำไรด้ามละ 3 บาท ดังนั้นราคาทุนคือ 15 ลบด้วย 3 เท่ากับ 12 บาท เพราะฉะนั้นพายขายปากกาได้กำไรด้ามละ 3 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โจทย์ปัญหานี้ราคาขายมากกว่าราคาทุน แสดงว่าได้กำไร จึงใช้ความสัมพันธ์ของกำไรเท่ากับราคาขาย ลบด้วยราคาทุนครับ
เมซื้อเสื้อมาราคา 89 บาท ขายไปราคา 70 บาท เมได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดคือเมซื้อเสื้อมาราคา 89 บาท ขายไปราคา 70 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามคือเมได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาท วางแผนแก้ปัญหาโดยการหาราคาทุนและราคาขายมาเปรียบเทียบกัน ราคาทุนของเสื้อคือ 89 บาท ราคาขายของเสื้อคือ 70 บาท ราคาขายน้อยกว่าราคาทุนที่ซื้อมา แสดงว่าเมขาดทุนจากการขายเสื้อจ้า หาราคาที่ขาดทุนจากความสัมพันธ์ของราคาที่ขาดทุนเท่ากับราคาทุนลบด้วยราคาขาย จะได้ราคาทุน 89 บาท ราคาขาย 70 บาท ดังนั้นเมขาดทุน 89 ลบด้วย 70 เท่ากับ 19 บาท คำตอบที่ได้คือเมขาดทุนจากการขายเสื้อ 19 บาทค่ะ ตรวจคำตอบโดยการหาราคาขายจากความสัมพันธ์ ราคาทุนลบด้วยราคาขาดทุน จะได้ราคาทุน 89 บาท ราคาขาดทุน 19 บาท ดังนั้นราคาขายคือ 89 ลบด้วย 19 เท่ากับ 70 บาท หรือตรวจสอบคำตอบโดยการหาราคาทุนจากความสัมพันธ์ของราคาทุนเท่ากับราคาขายบวกราคาขาดทุน จะได้ราคาขาย 70 บาท ราคาขาดทุน 19 บาท ดังนั้นราคาทุนคือ 70 บวก 19 เท่ากับ 89 บาท เพราะฉะนั้นเมขาดทุนจากการขายเสื้อ 19 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ
โจทย์ปัญหาที่เมย์ยกตัวอย่าง ราคาขายน้อยกว่าราคาทุน แสดงว่าขาดทุน จึงใช้ความสัมพันธ์ของราคาที่ขาดทุน เท่ากับราคาทุนลบด้วยราคาขายในการหาคำตอบใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะพาย
ตอนนี้เราก็แก้โจทย์ปัญหาได้กำไรและขาดทุนได้แล้ว เราลองไปพบกับโจทย์ปัญหาข้อต่อไปที่พายนำมาฝากกันเลยดีกว่าครับ ร้านค้าติดราคาขายนาฬิกา 500 บาท ลดราคาให้ 50 บาท ร้านค้าขายนาฬิกากี่บาท สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ร้านค้าติดราคาขายนาฬิกา 500 บาท ลดราคาให้ 50 บาท และสิ่งที่โจทย์ถามคือ ร้านค้าขายนาฬิกากี่บาท วางแผนแก้ปัญหาโดยการนำราคาที่บอกขายและราคาที่ลดให้มาเปรียบเทียบกัน ราคาที่บอกขายคือ 500 บาท ราคาที่ลดให้คือ 50 บาท ร้านค้าลดราคา แสดงว่าราคาขายน้อยกว่าราคาที่บอกขายครับ หาราคาขายจากความสัมพันธ์ ราคาที่บอกขายลบด้วยราคาที่ลดให้ เขียนแสดงวิธีทำได้ว่าราคาที่บอกขาย 500 บาท ราคาที่ลดให้ 50 บาท ดังนั้นราคาขายคือ 500 ลบด้วย 50 เท่ากับ 450 บาท คำตอบที่ได้คือ ร้านค้าขายนาฬิการาคา 450 บาทครับ ตรวจสอบคำตอบโดยการหาราคาที่ลดให้จากความสัมพันธ์ ราคาที่บอกขายลบด้วยราคาขายจะได้ ราคาที่บอกขาย 500 บาท ราคาขาย 450 บาท ดังนั้นราคาที่ลดให้คือ 500 ลบด้วย 450 เท่ากับ 50 บาท หรือตรวจสอบคำตอบโดยการหาราคาที่บอกขายจากความสัมพันธ์ราคาขายบวกราคาที่ลดให้จะได้ราคาขาย 450 บวกราคาที่ลดให้ 50 บาท ดังนั้นราคาที่บอกขายคือ 450 บวก 50 เท่ากับ 500 บาท เพราะฉะนั้นร้านค้าขายนาฬิการาคา 450 บาท เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
โจทย์ที่พายยกตัวอย่างนั้นร้านค้าลดราคาแสดงว่าราคาขายน้อยกว่าราคาที่บอกขายจึงใช้ความสัมพันธ์ของราคาขายเท่ากับราคาที่บอกขายลบด้วยราคาที่ลดให้ค่ะ ให้น้องๆคลิกนำคำตอบที่ถูกต้องใส่ลงในช่องว่างค่ะข้อที่ 1 ท็อปซื้อโคมไฟมาราคา 90 บาทนำไปขายต่อราคา 99 บาทท็อปได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาท เพื่อนๆคะหลังจากทำกิจกรรมกันแล้วต่อไปเราไปฟังสรุปความรู้จากพายกันเลยค่ะ
พายจะมาสรุปความรู้ในคาบนี้ให้เพื่อนๆฟังนะครับ โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อการขายนั้นจะใช้คำที่เกี่ยวข้องกับการซื้อการขาย เช่น ราคาทุน ราคาขาย กำไร ขาดทุน ติดราคา ลดราคา เป็นต้น ซึ่งเราสรุปความสัมพันธ์ของคำที่เกี่ยวกับการซื้อการขายได้ดังนี้กำไรเท่ากับราคาขายลบด้วยราคาทุน ขาดทุนเท่ากับราคาทุนลบด้วยราคาขาย ราคาขายเท่ากับราคาที่บอกขายลบด้วยราคาที่ลดให้ และเราสามารถนำความสัมพันธ์มาใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาร้อยละเกี่ยวกับการซื้อการขายตามขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาคือ ข้อ 1 ขั้นทำความเข้าใจโจทย์หรือวิเคราะห์โจทย์ ข้อ 2 ขั้นวางแผนแก้ปัญหา ข้อ 3 ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา และ 4 ขั้นตรวจสอบครับ
หลังจากฟังสรุปความรู้แล้วต่อไปเราไปทดสอบความรู้ในกิจกรรมฉายเดี่ยวกันค่ะฉายเดี่ยวตอนข้อไหนกันแน่ ให้น้องๆเลือกคำตอบข้อที่ถูกต้องค่ะข้อ 1 จอยซื้อรองเท้ามาราคา 249 บาทขายไป 220 บาทจอยได้กำไรหรือขาดทุนกี่บาท
เวลาในคาบนี้หมดลงแล้วครับเพื่อนๆ
อย่าลืมนำความรู้ในคาบนี้กลับไปทบทวนด้วยนะคะส่วนในคาบนี้เมและพายขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ